ยายบุญเหลือปักธูปแล้วเดินกลับบ้านไปโดยไม่ทันสังเกตว่า เหนือยอดไม้ตะเคียนนั้น มีเงาร่างหญิงสาวผู้หนึ่งกำลังจ้องมองมา รูปทรงของเธอเลือนลาง สวมใส่ชุดไทยสีอ่อน ใบหน้าสวย แต่ดวงตานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงสาร เธอคือพิมพ์ทอง นางตะเคียนสาวผู้สถิตอยู่ในต้นไม้นี้มานานหลายสิบปี พิมพ์ทองมองเห็นความดีและความพยายามของยายบุญเหลือมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ความขยัน ความซื่อสัตย์ และความใจบุญที่ยายมีนั้น ไม่เคยมีวันใดที่ขาดหายไปจากชีวิตที่ยากลำบาก บุญเหลือ เจ้าเป็นคนดีแท้ เสียงหวานใสแต่แผ่วเบาดังขึ้นในมโนสำนึกของพิมพ์ทอง ชะตาชีวิตเจ้าควรจะดีกว่านี้ถึงจะถูก พิมพ์ทองยื่นมือที่โปร่งแสงออกไปเบื้องหน้า แล้วเขียนตัวเลขอาราบิกสามตัว กลางอากาศตัวเลขนั้นเรืองแสงจางๆขึ้นมาชั่วครู่ ก่อนจะหายไปในความมืดมิด